สวัสดีครับผมนี่ก็เดี๋ยวจัดส่ง ที่ให้ลูกค้านะครับแบตเตอรี่กับที่ชาร์จเนาะ แบตเตอรี่กับที่ชาร์จนี่บอกก่อนนะครับ ทางบริษัทไม่มีรับประกันเนาะแต่อยู่ในการใช้งานนะฮะเราต้องใช้งานคือถ้าใช้งานแบบถูกวิธีก็ ไม่รู้นะที่ขายก็ยังไม่มีปัญหาเรื่องเรื่องแบบช็อตหรือเสียนะฮะแต่พอดีลูกค้าซื้อไปก็รู้สึกเห็นจะมีระเบิดหรือแบบไหม้เลย <laughs> ทั้งที่ชาร์จผมก็ต้องดูอีกทีว่าเกี่ยวเกี่ยวอะไรฮะแต่ความหมายว่าเอาไปเราต้องชาร์จก่อนนะครับตอนนี้แบตจะไม่มีไฟผมวัดให้นะฮะไม่มีไฟ ต้องไปชาร์จให้เต็มก่อนฮะ ถ้ามันเป็นสีแดงให้มันเต็มสีเขียวหมดนะคิดว่านะเพราะว่าประมาณนั้นฮะ นี่คือแบตใหม่เนาะ นะครับแบตนี่ก็รุ่นใหม่ล่าสุดที่ได้มา ผมก็จะวัดนะฮะนี่คือของใหม่ไม่ได้ชาร์จมันจะไม่มีไฟฮะจะมีนิดหน่อย ไม่สามารถเอาไปเล่นได้ครับถ้าเล่นได้เดี๋ยวนะครับเสียงไม่ดังคือไม่เสียนะเซลล์เต็มเนี่ยสิบเอ็ดกว่าเนี่ยอันนี้สามสิบเจ็ดยังไม่เต็มนะฮะเราไปชาร์จให้เต็ม นะครับคือประมาณนี้เนาะ นะครับแต่ถ้ามีความบกพร่องจากโรงงานนี้ต้องบริษัทต้องต้องแจ้งหรือยังไงฮะแต่นี่เราดูความเป็นจริงก่อนเนาะ ความหมายคือแบตตัวนี้วัดดีนะฮะมีปัญหา เราจะจัดส่งเนาะแล้วนี่ก็คือเครื่องเครื่องเครื่องชาร์จตัวนี้ก็ทนอยู่นะผมเคยใช้อยู่ คือใช้นานแล้วก็ไม่ไม่มีปัญหาเสียเลย นะครับผม นะครับนี่ก็คือประมาณคู่มือก็มีให้นะฮะ ของเขานะฮะก็คือประมาณนี้ เดี๋ยวผมดูก่อนนะ เนี่ยครับจะให้ดูขั้นตอนนะฮะคือง่ายๆคือต้องไปชาร์จก่อนให้เอาไปเล่น ถ้าเอาไปเราไปเล่นเลยแบตมันมันไม่มีไฟอยู่แล้วมันมันลดลงไปเยอะแล้วก็เราฝืนเล่นร้อนมันร้อนร้อนอาจจะช็อตหรือไงประมาณผมไม่รู้นะต้องถ้าถ้า ลูกค้าไม่เคยเล่นก็ต้องต้องเข้าใจการชาร์จอะไรเนี่ยแต่คือตอนนี้เราเช็คเช็คว่ามีไฟมาปกติหรือเปล่านะฮะ อ่าตอนนี้คือปกตินะฮะ เนาะสีเขียวแล้วก็นี่ฮะแล้วก็เป็นตัวนี้เนาะ ที่ชาร์จได้ตัวนี้ไม่ได้ชาร์จนะฮะแต่ตัวนี้ถ้าไปเสียบ ก็ต้องเสียบให้มันตรงกันนะฮะคือห้ามสลับขั้วคือสี่เหลี่ยมเข้าสี่เหลี่ยมเนาะกลมๆเข้ากลมๆอย่างเดียวเนี่ยคือจะเป็นกาวกับแดงเนี่ยคือห้ามถ้าสลับช็อตแน่นอนครับประมาณนี้ ก็ลองดูตามวิธีนี่ก็เราก็เสียบตรงนี้นะฮะเนี่ยมีเล็กกับใหญ่นี่คือไปสามเซลล์มันจะต้องอันใหญ่อันเล็กไม่ใช่เราก็เสียบไปก่อน นะฮะแต่ถ้ามันเสียมันช็อตก็คือช็อตเลยนะฮะตอนนี้คือเราเช็คไม่ช็อตจนกว่ามันจะเป็นไฟสีเขียวนะฮะมันจะมีหนึ่งเซลล์เต็มสองเซลล์สามเซลล์แต่ถ้าเต็มแล้วต้องรีบดึงออก นะฮะคือ เราก็คงไม่ทิ้งไว้นานนะฮะเราเกิดประมาณรู้เนาะ อ่าแล้วก็ หมายความว่าประมาณนี้เนาะ นะครับโอเคก็คือนี่เช็คแล้ว แต่ถ้าหมายความว่าเราเล่นเสร็จนะฮะคือเล่นคือการยิงเนี่ยแบตเตอรี่เนี่ย คือถ้ารู้สึกอ่อนแล้วยิงไม่ค่อยออกละคือมันเบาๆอ่ะเราต้องหยุดทันทีอย่าให้แบต ต่ำเกินไปนะฮะมันจะเสียได้หรือช็อตได้นะฮะคือเราเราต้องพักให้มันเย็นก่อนนะมันจะร้อนมากนะเรายิงร้อนแล้วก็อ่าเย็นแล้วเราค่อยมาชาร์จแล้วก็เล่นต่อนะฮะห้ามเล่นต่อเนื่องถ้าอย่างนั้นนี่เสียแน่นอนพังแน่นอนโอเคนะครับก็ฝากไว้ <laughs> ก็ลองดูเผื่อคนที่ไม่เคยเล่นแล้วก็เริ่มเล่นก็ได้ลองศึกษาดูนะครับว่ามันเกี่ยวกับอะไรแต่จริงผมว่ามันไม่น่าจะเสียง่ายนะฮะในความคิดที่เราขายมาโอเคนะครับเดี๋ยวจัดส่งให้ครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับสนใจรุ่นไหนก็สอบถามได้นะครับมีการเราเยอะแยะนะครับผมโอเคนะครับสวัสดีครับ